FC เรื่องฝันร้ายอาจเป็นจริงได้ไปทำไมฝากครับ นั้นฉันขอกลับบ้านก่อนนะคะแหมวันนี้กลับมืดจังเลยนะคะ แล้วคุณล่ะคะกลับตอนไหนคะ เออ ฉันน่ะจะกลับ2 ทุ่มน่ะ เพราะวันนี้ฉันต้องไปจับโจรที่จังหวัดราชบุรี2 ทุ่ม จับโจรที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยนะ ตีแน่เลยนะเนี่ย ต้องไปจับโจรอะไรไม่ไปจับเราก็ได้ไปจับพรุ่งนี้ดีกว่า วันนี้เลิกมืดประจำจะเลิก5 โมงโหวันนี้มืดมากเลย นี่ไง จะถึงบ้านแล้ว มีเพื่อนบ้านเราด้วย ก็ไปหน่อยดีกว่ารีบไปค่อยไปพัก เหนื่อยจังเลยอ้าวน้องเหมียวว่าบ้าเป็นไงบ้าง เหนื่อยจัง ทำอาหารไว้เสร็จแล้ว กินหน่อยดีกว่าจะได้รีบนอน อร่อยจังเลยนะ โอ้โหฉันชอบ30 นาทีผ่านไป2 ทุ่มแล้วเหรอเนี่ย ไปอาบน้ำหน่อยดีกว่านี่ก็มืดแล้วด้วยสิ อาบน้ำใส่ชุดนอนเสร็จแล้วไปนอนหน่อยดีกว่า ในขณะที่เขากำลังฝันเขาฝันว่าตัวเองออกจากห้องไม่ได้ ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย ฉันออกจากห้องไม่ได้ ตาฟ้าเปิดประตูเฮ้ยตายแล้วเปิดประตูไม่ได้แล้วต้องทำยังไงเนี่ย ตั้งแต่ในห้องนี่หรอ ฮะ ฝันร้ายเหรอ อะไรกัน อาจเป็นจริงได้ไหมเนี่ยเอ๊ะประตูก็ล็อกอีกแล้วโอ้โห เหมือนในฝันเลยอันเนี้ยทำยังไงดี ต้องหาในอินเทอร์เน็ตก่อนดีกว่า อะไรน่ะ ให้ถีบประตูมันจะได้เหรอถ้ามันล็อกต้องถีบประตูจริงเหรออะไรเนี่ย เฮ้ยจริงด้วย ได้แล้วนี่ไงเรื่องนี้ต้องบอกใครดีไหม ไม่ต้องหรอก อาบน้ำหน่อยดีกว่า จะได้ไปทำงานไปบอกคนอื่นให้รู้ว่า ใครฝันแบบเดียวกันบ้าง อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว ไปทำกินไปอาบน้ำหน่อยดีกว่าอาบน้ำเสร็จแล้วด้วยสิโอ๊ยฉันละเมอเปล่าเนี่ยแต่ฉันก็กินข้าวตอนไหนแล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยกินก็ได้ กินพักกลางวันนี่แหละ ไม่ค่อยหิวนี่ใครกันน่ะไม่คุ้นๆเลย เฮ้ยใช่คนร้ายป่ะเนี่ย ไม่หรอก ไม่ใช่ใครทั้งนั้นแหละ ไปทำงานละกัน เดี๋ยวมันจะสาย นี่โรงงานเขาก็เปิด6 โมงไม่หว่าแล้วฉันมาทำไม7 โมงเนี่ย อะไรกันเนี่ย ฉันละเมอหรือเปล่า เอ้า อ้าวมาแล้วเหรอจ๊ะ แหมวันนี้มาเร็วจังเลยเร็วหาอะไรอ่ะ มา6 โมงฮะ โอ้โห เกือบลืมเลย อ่ะว่าเธอฝันร้ายเปล่าฝันสิ ฝันว่าบ้านถูกไฟไหม้ด้วยนะ ฮะ ส่วนฉันก็ฝันว่า ฉันออกจากห้องไม่ได้ หา ฉันก็ต้องไปแก้เคล็ดแล้วนะจ๊ะ แก้เคล็ดมันคืออะไร ก็คือการทำบุญไงล่ะ โอ้ยมันไม่เกี่ยวกันน่ะ มันเกี่ยวกันว่า มันคืออะไรทำไมต้องฝันร้ายต้องเป็นจริงด้วย ก็บอกว่าฝันได้แค่คืนเดียวแต่มันก็จะหายเองนั่นแหละ ช่างเถอะช่างเถอะ น่ากลัวจังเลยน่ะ โหไม่เลย นี่ สอนรถ จริงๆแล้วก็ได้ ฉันไม่อยากฝันร้ายมันอาจเป็นจริง กลับบ้านดีกว่า ไม่กลับบ้านอ่ะไปดูบ้านหน่อยดีกว่าลืมเอากระเป๋ามา ลืมกระเป๋าไปไหนดีกว่า ฉันแทบแย่มากเลยเนี่ยเมื่อคืนนอนฝันร้ายต้องสะดุ้งตื่นมาอีกเมื่อคืนฝันว่า ประตูล็อก ห้อง ออกจากห้องไม่ได้เอ๊ะอะไรน่ะแสงวิววิว ช่างเถอะช่างเถอะ มันคืออะไรกันแน่เนี่ย คิด รถไฟไหม้ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไปดูของในบ้านหน่อยดีกว่า เข้าไปไม่ได้ทำไงดีต้องสู้ตัวเองแล้วกันกระโดดไปเลยเอ้ย บวกเฮ้ย โอ้ย ตรงนี้เป็นยังไงบ้างโอ้โหไฟเต็มเลยใจดีเนี่ย นี่ไม่ใช่ความฝัน แล้วนี่มันเป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย ดูดิโอ้โห ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วในห้องเนี่ยดูดิ โอ้ยร้อนร้อนจังอ่ะ ที่นี่เหรอที่เกิดไฟไหม้ดูสิว่าเป็นไงบ้างฉันได้แต่งชุดป้องกันตัวแล้วฉันเหยียบไฟได้ ฮะ มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายงั้นเหรอ จะมาให้รอดอีก ตายแล้วนี่หว่า เฮ้ยมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเอานี่มาติดแล้วหวังว่าจะไม่มีใครเข้าไปนะ ไปดีกว่า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับละครสั้นเรื่อง ฝันร้ายอาจเป็นจริงได้บ๊ายบายครับทุกคนดูบ้านหลังนี้สิถูกไฟไหม้เพราะว่าเนื่องจากมีคนพูดเท็จนะครับในตอนที่เมื่อก่อนที่จะฝันร้ายนะครับ ดูสิดูไฟสิโอ้โหร้อน ร้อนมาก แล้วก็เอาป้ายมาติดไว้ไม่ให้ใครเข้าไปนะครับ บาย